สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนอรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาการเกษตรค่ะ จัดทำโดยนางสาวปิยธิดาสลาหอม คณะสัตวแพทยศาสตร์ รหัสนิสิต 6610900485 ค่ะ โดยเรื่องที่เราจะนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็คือ vertical hydroponic ค่ะ หรือระบบปลูกพืชไฮโดรโปนิกแนวตั้งค่ะ ระบบปลูกพืชไฮโดรโปนิกแนวตั้งนะคะ คือหนึ่งในรูปแบบของการปลูกผักแนวตั้งค่ะ ด้วยระบบไฮโดรโปนิก โดยมีปั๊มน้ำนะคะที่จะทำหน้าที่เนี่ยในการส่งน้ำนะคะที่มีสารอาหารไปยังรากพืชค่ะ ซึ่งจะช่วยให้สามารถปลูกผักนะคะในพื้นที่ที่จำกัดได้ค่ะ ก็จะเป็นแบบในรูปนี้เลยนะคะ หลักการของ vertical hydroponic ค่ะ ปั๊มน้ำนะคะจะส่งน้ำเนี่ยนะคะจากถังน้ำด้านล่างค่ะ ขึ้นไปในชั้นจ่ายที่ด้านบนสุดนะคะ แล้วน้ำเนี่ยก็จะไหลลงมานะคะที่ชั้นปลูกผักที่อยู่ด้านล่างถัดไปค่ะ เมื่อน้ำนะคะถึงในระดับที่เกินระดับแล้วนะคะ ก็จะไหลนะคะล้นไปที่ชั้นถัดไปค่ะ แล้วน้ำที่ล้นในชั้นถัดไปนะคะ จากก็จะไหลลงไปเรื่อยนะคะ จนไปถึงชั้นปลูกอันล่างสุดค่ะ ซึ่งพอถึงอันล่างสุดแล้วนะคะ ก็จะไหลกลับขึ้นไปในถังค่ะทำอย่างนี้นะคะ เป็นระบบค่ะ ซึ่งข้อดีของระบบน้ำล้นเนี่ยนะคะ มันจะช่วยเพิ่มออกซิเจนค่ะให้กับน้ำนะคะ หรือเรียกได้ว่าคือเติมอากาศให้กับผักที่ปลูกนั่นเองค่ะ ข้อดีของการทำชั้นปลูกแยกนะคะ ก็คือในกรณีนะคะที่ไฟดับนะคะ หรือปั๊มเนี่ยไม่ทำงานนะคะ ชั้นปลูกของเราเนี่ยนะคะ ก็ยังที่จะมีน้ำนะคะสำหรับเลี้ยงผักได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งปั๊มน้ำตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเมื่อน้ำในชั้นจ่ายน้ำเนี่ยนะคะลดลง เราแค่เติมน้ำลงไปใส่ให้เต็มค่ะ ปั๊มน้ำเนี่ยนะคะเขาก็จะทำหน้าที่รันระบบให้น้ำเนี่ยนะคะหมุนเวียนตลอดเวลาค่ะ โดยที่เราเนี่ยค่ะจะไม่ต้องดูแลมันมากนักนะคะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะเปิดปั๊มน้ำตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็กินไฟแค่ 2 หน่วยกิตเท่านั้นเองค่ะ วิธีการปลูกพืช hydroponic แนวตั้งนะคะ การปลูกพืช hydroponic นะคะคือก็จะเหมือนการปลูกผักทั่วไปเลยค่ะ โดยเราเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นจากการเพาะเมล็ด โดยเรานะคะจะเพาะเมล็ดในฟองน้ำนะคะที่ใช้ปลูกโดยตรง โดยเราเนี่ยนะคะจะหยอดเมล็ดลงไปในฟองน้ำ หรือถ้าไม่มีฟองน้ำที่ใช้ปลูกโดยตรงเลยนะคะ ก็ใช้เป็นการเพาะในทิชชู่ก็ได้ค่ะ วางไว้ในกล่องนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะค่อยเลือกต้นที่งอกเนี่ยค่ะย้ายลงไปในฟองน้ำต่อไปค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะจะประมาณ 14 วันนะคะ จึงจะย้ายนะคะไปปลูกที่เซตปลูกต่อไปได้ค่ะ วัสดุปลูกนะคะอาจจะเปลี่ยนจากฟองน้ำเนี่ยเป็นเพอร์ไลท์นะคะ หรือจะเป็นเวอร์มิคูไลท์ก็ได้ค่ะ แต่เรานะคะจะต้องปลูกในถ้วยปลูกเฉพาะนะคะสำหรับกรณีที่เราปลูกในฟองน้ำนะคะ เราสำหรับในกรณีที่ปลูกในฟองน้ำเนี่ยเราจะใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะคะ หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตผักแล้วเรียบร้อยค่ะคำแนะนำพื้นฐานนะคะในการปลูกพืช hydroponic แนวตั้งค่ะ 1 นะคะ บริเวณที่เซตปลูกเนี่ยนะคะจะต้องได้รับแสงแดดต่อเนื่องนะคะ 4 ชั่วโมงต่อวันค่ะอย่างน้อยนะคะ โดยที่จะไม่โดนฝนโดยตรงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ใบเนี่ยนะคะช้ำแล้วก็เกิดเชื้อราได้ค่ะ 2 นะคะ สามารถใช้น้ำประปานะคะได้นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำที่ใช้นะคะควรมีค่า pH ประมาณ 6-7 ค่ะ 3 หมั่นตรวจเช็คระดับน้ำนะคะในชั้นปลูกแต่ละชั้น อย่าให้น้ำต่ำกว่าจุดระดับน้ำล้นค่ะ 4 กรณีที่ใช้ปั๊มน้ำต้องคอยตรวจเช็คให้ปั๊มเนี่ยนะคะแช่อยู่ใต้น้ำเสมอค่ะ 5 ความถี่ในการเติมปุ๋ยนะคะขึ้นอยู่กับขนาดของถังที่ใช้ค่ะ ถ้าน้ำในถังในยุบนะคะ ก็เติมน้ำผสมปุ๋ยลงไปเพิ่มค่ะ 6 เปลี่ยนเป็นให้น้ำเปล่านะคะ แทนการให้น้ำผสมปุ๋ยเนี่ยสัก 2-3 วันนะคะ ก่อนที่จะเก็บผัก ซึ่งมันจะช่วยในการลดค่าไนเตรตนะคะที่ตกค้างในผักได้มากเลยค่ะ 7 นะคะ หลังเก็บผักหมดแล้วเนี่ยจะต้องล้างทำความสะอาดเซตปลูกทุกครั้งนะคะ 8 ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ควรที่จะควบคุมอุณหภูมินะคะ ในบริเวณที่ปลูกเนี่ยให้มันเหมาะสมนะคะ อย่าให้ร้อนเกินไปนั่นเองค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ